อุดมศักดิ์ ผมนายวิบูลย์ ทองด้วง ประธานคณะกรรมการพัฒนางาน การดูแลผู้ป่วยผ่าตัดแบบวันเดียวกลับ และการผ่าตัดแผลเล็ก หรือ One Day Surgery and Minimal Invasive Surgery ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์เป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดศูนย์การผ่าตัด ODS MIS ในครั้งนี้ ด้วย นโยบาย เพื่อ จึงทาง คณะกรรมการ เป็นศูนย์ประสานงานการเตรียมผู้ป่วยก่อนผ่าตัดทั้งเข้ารับการรักษา เจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ ODS MIS ตั้งแต่มีพยาบาล และพยาบาลประสานงาน การดูแลผู้ป่วยผ่าตัดแบบวันเดียวกลับและการผ่าตัดแผลเล็ก เขตอุดมศักดิ์กล่าวเปิดงานและให้โอวาทแก่ผู้ปฏิบัติงานขอเรียนเชิญครับ
ค่ะนี่ค่ะ ท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์ รองผู้อำนวยการฝ่ายการพยาบาล ท่านประธานคณะกรรมการพัฒนางานการดูแลผู้ป่วยผ่าตัดแบบวันเดียวกลับ และการผ่าตัดแบบแผลเล็ก หรือ One Day Surgery และ Minimal Invasive Surgery หัวหน้างาน หัวหน้าหอผู้ป่วย และทุกท่านผู้เข้าร่วมกิจกรรม ดิฉันรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธาน พิธีเปิดศูนย์การผ่าตัดแบบวันเดียวกลับ และการผ่าตัดแบบแผลเล็ก หรือ ODS and MIS Center จากคำกล่าวรายงานของท่านประธาน คณะกรรมการพัฒนางานการดูแลผู้ป่วยผ่าตัดแบบวันเดียวกลับ และการผ่าตัดแบบแผลเล็ก ให้ทุกคนได้เข้าใจอย่างทั่วถึง เนื่องจากวันนี้ก็เป็นวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ซึ่งเป็นวันแรกของปีงบประมาณ 2565 ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดี เป็นนิมิตหมายอันดี เป็นวันเริ่มต้นของปีงบประมาณใหม่นะคะ และเราได้เปิด ODS MIS Center ขออวยพรให้การดำเนินงานจงบรรลุวัตถุประสงค์ที่วางไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ดิฉันขอ
ก็พยาบาลห้องผ่าตัดนะครับ คือพอเข้าเกณฑ์ว่าผ่าได้ก็คือตามโรคที่กระทรวงกำหนดมา พร้อมกับผู้ป่วยมีที่บ้านมีสัญญาณโทรศัพท์ผู้ป่วย2อันที่เหลือ เกี่ยวกับโรคนี้ก็ให้นับเป็น เคสได้เลยนะครับ ODS ก็ชั่วโมง ในการที่ว่าพักฟื้นส่วน MIS ปกติแต่ เป็นการผ่าตัดผ่านกล้อง
ดีครับผ่าตัดสองกล้องผ่าตัดถุงน้ำดีผ่านกล้องครับ
ของน้ำดี
แล้วก็มีผ่าตัดไส้เลื่อนครับ
ไส้ติ่ง
ครับแล้วก็ไส้ติ่งแล้วก็มีผ่าตัดลำไส้ใหญ่ หลักประมาณนี้
ว่า ไม่เป็นไรเนาะ น่าจะอยู่ในตรง